ดูจังหวะนี้ครับเตะปักเข้าไปครับแล้วก็ล้มครับแทงเข่าไปก่อนแต่ว่าโดนเขี่ยขาล้มโดนซ้ำครับลูกนี้ครับก็ดูเป็นมือถึงพื้นเลยครับ แทงจึกไปก่อนครับยอดทองไทยหลังจากนั้นกิ่งซางเล็กก็นี่ครับเขี่ยขามามือค้ำพื้นแล้วก็เตะปากเข้าไปครับ ก็โดนจังๆโดนจะๆแล้วครับ แต่ว่าตอนแรกก็เหมือนกับดูอาการอยู่นะแต่ว่ายอดทองไทยเองก็เหมือนจะไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นเรายอดทองไทยก็ชนะฟาวไปนะครับมือถึงพื้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหลังเกมของมวยคู่นี้กันหน่อยครับ เอฟ ซี แฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาบอกกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ
เหงื่อยังไม่ทันซึมเลยว่าลูกนั้น เสียดายไหม
เสียดายมากครับ
คิดว่าถ้าเกิดจังหวะนั้นไม่เกิดขึ้นเกมจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ
กำลังจะเดินทำน่ะ ใช่มันล้มไปพอดีก็เตะพอหักลงผมเตะเข้าไปแต่มันไม่ได้ เราก็ผมก็ว่าผมยั้งอยู่นะ เพราะว่าขาผมก็ยังผมย่อขาอยู่ไม่ได้ เหยียดขาเต็มที่อ่ะ ครับ ครับแต่ขอโทษด้วยที่ผมเตะเตะลูกนั้นไปขอโทษ
จังหวะนั้นจากใจเลยเราได้ตั้งใจหรือว่าหรือว่ามันติดพันหรือว่ายังไง
มันติดพันนะครับ
เป็นสัญชาตญาณกระตุกแล้วก็เสียบกระตุกแล้วก็แทงกระตุกแล้วก็เตะ
ครับปัดแล้วก็เตะอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับขอโทษพี่ทุกคนด้วยครับ
ถ้าเกิดเกมไม่จังหวะนั้นนี่เราคิดว่าเราชนะเขาได้ไหม
ผมว่าน่าจะดูดีกว่าครับ
ไม่ว่าจะถ้าเกิดไม่ไม่ได้จังหวะนั้นไม่เกิดขึ้นเกมว่าน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้
ครับถ้าถ้าแก้มือก็ได้นะ
น้ำหนักไหนอะแก้มือ
สามสองสามได้ครับ
วันนี้ชกร้อยสามสาม
ใช่
โอ้โหวันนี้ต้องต้องบอกว่าเสียดายจริงๆอาวุธยังไม่ทันออกเหงื่อยังไม่ทันซึมเลย
ได้มากครับ ครับ
แต่ว่าจังหวะนั้นก็บอกแฟนๆได้ไหมว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจยืนยันอีกชัดชัดๆอีกครั้ง
มันชอบรู้ครับแต่ผมบอกว่าถ้ามันโดนไปแล้วผมก็ตั้งใจครับ
ถ้าเกิดไปแก้ตัวอย่างอื่นแล้วก็เดี๋ยวมีดราม่าอีกไอ้จังหวะเป็นกระตุกแล้วเตะกระตุกแล้วนั่นคือจังหวะติดพันติดตามน้ำเป็นธรรมดาใช่ไหม
ครับผม ครับ
แต่ว่าโดนไปแล้วก็ ขอโทษแฟนๆ
ครับขอโทษแฟนๆทุกคนเลยครับ
โอเคครับน้องวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ต่อไปครับผมจริงจังเลยครับผมครับ
ก็ตามนั้นครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทางกิ่งซางเล็กนะครับคนที่เตะเข้าไปก็ไม่มีใครอยากให้เกิดครับเรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าให้อภัยเหมือนกันครับนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับพูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ